ไม้ก่อน
มีใครเปิดโต๊ะไหมอ่ะ
เป็นยากชิบหาย
โอเค
โหรอบแรกไม่ทันหรอกดูดูรอบแรกก่อนแล้วค่อยว่ากันเดี๋ยวเปิดรอบสอง
ไปหนึ่ง
นี่ไงคนนี้เปิดโต๊ะ
เรียบร้อย
แดงๆอ่ะ
พีคหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โห
แล้วกูยังไม่รู้ line up เลยใครเป็นใครบ้างมาเลย
สู้ไม่ได้สิบห้าสองสู้ไม่ได้หรอก
จำนวนคนเยอะเสียก็แสนหนึ่งอะครับ
เหี้ยสภาแม่งโคตรขี้โกงเลย
เออ
เออสิบห้าจะชนะไงวะสภาแม่งโคตรป๊อตเลย
NTR ต้องตี
ก็บอกแล้วลดให้ก็ได้แต่ไปเปลี่ยนใส่กระโปรงมา
ไม่ มันต้องมีราคาต่อรองดิไม่ไม่จ่ายด้วย
มันต้องต่อเยอะ
ไม่จ่ายก็โดนอ่ะ
ไม่มันก็มีราคาต่อรองเลยดิโอ้โห
ไม่จ่ายก็โดนแค่นั้นแหละ
ไม่สภาจะได้ไม่ได้ดิ
ไอ้ดอมว่าถ้ามึงแทงลงไหล
เอ้าเฮียอะไรไปสู้วะ
ใครเปิดอะไรไม่รู้เนี่ย
ว่าไงจ๊ะไม่
ไม่มีใครเปิดเดี๋ยวเมื่อกี้ยังมีคนเปิดอยู่
ดงเหลือเป็นดงมึงบิดหมดอะ
โอ้โห
เจ้า
อ่ะ
ต้อง
ผมเปิดเดิมพันและใครจะชนะ
อ้าว
เชิญมาเดิมพันครับ NTR vs แอล แอล
น่าจะสิบห้าไปหอน
สิบห้า สิบสองสู้ไม่ได้หรอกยาก
ไม่ได้ ดอกแรกก็ขี้เลย
ยอมรับสภาพอ่ะ
โหถ้าอย่างงี้ยำหมาเลยอะตอนแรกบอกไอ้หลงไอ้เปรมไม่ลงว้าไอ้เหี้ยโกงไอ้สัตว์
เราเข้าใจว่า
ไม่ก็ตอนแรกมันบอกว่าไอ้หลงไอ้เปรมไม่ลงแล้วมันบอกคนเท่ากันพี่ก็เลยบอกมาถามแทงพี่ก็บอกแทงมาดิ
ไม่ได้ ไม่ได้แล้วอย่างนี้นายกถือว่า
บิดแม่งดิบิดแม่งมันบิดแม่งเลย
ผิดพลาด รออะไรอ่ะ
หนีปืนเราแล้วบิดแม่งเลยแม่งขี้โกงไอ้ห่าเนี่ย
เออ
ต่อต่อรองราคาด้วยนะมันมันโหดมาก
โอ้ยเหี้ยคนแทง
อย่าเอาแบบ
คนแทง แอล แอล กันเพียบเลยเหรอ
ป๊าป๊า
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าตอนแรกมึงบอกว่าที่หลงกับเปรมไม่ลงก็เลยแทงแต่นี้ไม่ได้แล้ว
เอ้ยวิตตี้แม่งขี้โกงอ่ะนะไอ้วิตตี้แม่งโกงพนันผมอ่ะ
ที่หลงไปเปรมไม่ลงผมเลยแทง
แม่งโกงพนันผมอ่ะ
ไม่เอาคืนได้นะเอาคืนได้ได้แค่ครึ่งเดียว
โอ้โหแม่งเสียกับเสียไม่จะเสียกับเสีย
ยังไงก็ต้องเสีย
โทษที
ไม่จะเสียกับเสียนะก็มีต่อรองเลยดิโอ้โหคนแม่งน้อยกว่าต่อรองเลยดิราคาต่อรองเปลี่ยนไหมได้ป่ะนะราคาต่อรองเปลี่ยนไหมดิ
เอางี้ เดี๋ยวเพิ่มให้ว่าจะจบที่สกอร์เท่าไหร่
เออ
อย่างนี้อ่าอย่างนี้ใครถึงห้าก่อนแดกไปมึงคิดว่าจะจบใครจะจบที่สกอร์เท่าไหร่ไหนลองว่ามาเพิ่มอัตราการต่อรองให้
ผมว่าผมว่าห้าไม่เกินสองอ่ะเอาจริง
เพิ่มอัตราการ
ผมกลัวว่ามันจะกลายเป็นสามศูนย์นะดิผมจะบอกให้ผมว่าสาม
ไม่
ไม่หมายถึง
ห้าศูนย์ใครถึงห้าก่อนชนะ
อ๋อใครถึงห้าก่อนชนะ
เก้าไงในเก้า
งั้นก็ห้าศูนย์อะ
ผมว่าผมว่าห้าหนึ่งว่ะ
ผมว่าห้าศูนย์ชัวร์คนมันเยอะเกินไปนะแม่งสู้ไม่ได้หรอกเยอะเกินจริง
บอกได้คำเดียวเลย
เฮ้ยอะไรอะแทงสองต่อเดียวมีสองกะเลยดิ
รอบนี้โนโทเลียสตีเหรียญใหม่
ไม่ไม่โดนเลยนี่ดิครับเห็นบอกว่าเสียแค่ของตีอาวุธห้าสิบชุดเห็นว่างั้นนะ
ไม่มัน all in
อ้าวสรุป all in เหรอ
ใช่
อ้าวสรุปเดิมพันคือถ้าแพ้แตกเลยเหรอแก๊งอะ
ใช่แล้ว
อ้าวแล้วไอ้หลงจะไปอยู่ไหนอะ
ในกองขยะ
ไม่ใช่ไอ้ก็เห็นบอกไอ้หลงกับเปรมจะไปดูอยู่ดี
เอ้า What the fuck
เราก็เก็บตกได้ดีหมั่นไส้ใครเดียว
ได้ถามชัวร์ๆเลย สภายังงงเลยมึงเอาเอาว่ามึงเอาไงอะ เป็นไง
ไอ้บังบอก all in
ใช่ครับห้าสิบชุดครับห้าสิบชุดเอาอิน
แล้วมึงบอก all in มึง
กำลัง
เอาเฉยเหรอ
เป็นไง
กำลังผมไง all in อ่ะ
งงไหม
โอ้โห
งงวะสภายังงงเลยกูจะไม่งงเหรอ
เฉย
สิบสองคนก็ all in ไง
อ่าใช่มีแค่นี้
โอ้โหกูคิดว่า all in แก๊งแตกทุยไอ้เหี้ย
เอ้า
กูนึกว่าหล่อ
กูคิดว่าเออคิดว่าเดิมพันโหด
โอเค
แก๊งไม่มีแตกไอ้สัตว์เพราะว่าแก๊งกูรวมไปตีแก๊งมึงไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่งกูผิดหวังว่ะเหี้ยเลยบอกกูว่าแลกตัวตีแก๊งแตก ผิดหวังที่ผาย
หมอปลุกขึ้นมาเลย
บอกได้ห้าสิบชุดเชื่อยัง
ให้หมดปลุกขึ้นมาเลย
เดิมพันมันห้าสิบชุดเอง
พี่เฉินไม่ต้อง
เออ
เข้ามานี่ ผมผมแทงกับไอ้นี่ไปแล้ววิตตี้ไปแล้ว
ใช่เหรอ
วิตตี้แทงลงไหลสองแสน
อะไรนะ
เออได้วันนี้ เพิ่มเป็นสามแสนเพิ่ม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 สามลงไหลสามแสน เออควายควาย
พี่เฉินสรุปสรุปคือสิบห้าสิบสามนะครับพี่
สิบห้าสิบสอง สิบห้าสิบสอง
โอ้โหจำนวนต่างเกิน
ไม่จริงๆคือถ้ามีเท่าไหร่ก็ต้องรับสภาพใช่อยู่ที่ข้อตกลง
เอออยู่ที่ข้อตกลงครับอยู่ที่ข้อตกลงอยู่ที่ข้อตกลงเพราะตอนแรกมันบอกว่าไอ้หลงไอ้เปรมมันจะไม่ลงแต่อยู่ดีเห็นคุยคุยไปคุยมาก็เห็นบอกว่าไอ้หลงบอกว่ามันจะสู้ครั้งสุดท้ายกับน้องเพราะว่ามันจะย้ายไปอยู่ NTR
อ้าวสรุปคือต่อให้แพ้
ต่อให้แพ้ชนะก็ไปอยู่ดีใช่ครับไม่มีค่า
โอ้โห
เอาแล้วผมว่าถึงรอบเราสนุกแล้วแหละพี่ผมบอกเลย
ไม่พอพอนี่พอพอเขาพอเขาวอเสร็จนู่นโจทย์เราอยู่นู่น
จะไหนไหนอะ
นู่นโจทย์เรายืนอยู่นู่น
เอาเลยไหมล่ะต่อเลยไหมวอจบเลย เรามีกี่คนอ่ะเรามีหกให้เขาหมดเลย
ไม่ไม่วอจบกูจะตีมันเนี่ย
เอาแล้วอย่างนี้หลงไหลใครมาเป็นหัวหน้าแก๊งแทน
น้องชายเปล่าไม่รู้ น้องชายอะไรวะไม่รู้
เอลเอลล้มมวยนะ ไม่มีล้มมวยอ่ะผมจะบอกให้
ถ้ากูรู้กู
ไม่ล้มมวยอ่ะ
ไอ้เฉิน
ครับ
ถ้าเกี่ยวอะไรถ้าเกิดอะไรเกิดอะไรขึ้นไม่เกี่ยวกับกูนะ
หมายความว่าไงครับ
ฮะ
หมายความว่าไงครับ
กูบอกไว้แค่นี้แหละแปลความหมายเอาเอง
ทำไมพูดถึงว่าสภาจะยิงกูยังไงก็ไม่รู้ ทำไมพูดถึงว่าสภาจะมายิงกูยังไงก็ไม่รู้วะ
เอ้า
เขาจะยิงเฮียหรือเขาจะบิดเฮีย
นั่นดิ แม่งบิดชัวร์เลย
ใครวิ่งมา
ไอ้ด้วงแทง
ไม่ใช่แพ้พนันแล้วบิดนะสภา
อะไรบิดอะไร
ไม่ใช่สภา
อะไรอะ
คนเดียว
โอ้โหอ๋อโอเคไอ้โบ๊ทมันคนเดียวเลยโอ้โหแล้วแม่งคนเดียวเนี่ยกูว่าโดนบิดชัวร์เลยชนะได้เสียไม่จ่ายแน่นอน
ไม่เกี่ยวกับกูนะ
แม่งชนะได้เสียไม่จ่ายไง
ผมแทงไปแล้วลงไหล
สรุปรับแล้วใช่ไหมรับไหมเนี่ย
ก็รับแล้วรับแล้ว
โอเคโอเค
เออสองร้อยสองแสนหรอ
ไอ้โทนี่แทงลงไหลเพิ่มอีกสองแสนไหม
เออไม่เอาอ่ะ NTR อีกแสนนึง
โอเค
ไอ้เหี้ยเสมอตัวก็ไม่ได้อะไรดิ
โอเค
เออเฮีย
เท่า
ก็คือฝั่งละสองแสน
ฝั่งซ้ายคือฝั่งนี้ใช่ไหม
เออ
ไม่ได้
งั้นไม่ต้องแทงไอ้เหี้ย
เออเปลี่ยนเป็นมึงเอาเงินคืนกูแล้วกูก็ไม่ต้องแทงดีกว่ามั้ง
ไม่ได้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 
มึงก็หาตีนเข้าสภา
ลงไหลเพิ่มบ้างลงไหลเพิ่มอีกลงไหลเพิ่มอีก
ไอ้โทนี่มันแทงอย่างนั้นไปแล้ว
ไอ้เวรเดี๋ยวพี่แทงเพิ่มพี่ยังไม่ได้แทง
ไม่ได้ แล้วฝั่งละสองแสนแล้ว
เดี๋ยวเพิ่มดินะดิยังไม่แทงเลย
เอ้ยผมยังไม่ได้แทงอ่ะผมแทงได้เปล่าอ่ะ
รถอะไรอย่างเงี้ยมาวางให้มันแบบมีชั้นชั้น
เฮียคิดว่าสภาจะให้
คือมันเป็นคนยื่นมาเลยว่าขอที่โล่ง
มันต้องการจะกินตังค์เฮียคนของเฮียอยู่แล้วตอนแรกอ่ะ
อ่ะงั้นลงไหลแสนหนึ่งอ่ะ
เออเอาเล่น
โอเค
ให้เขาเถอะเฮียรับเถอะ
ๆไอ้นายก
รับเปล่า
กูว่านะเดี๋ยวจัดแมตช์พิเศษดีกว่า
แต่มันพิเศษอ่ะ
แบบพิเศษใครครับนะ
เปิดให้เดิมพันเหรียญฟรี
เอออย่างนั้น
จัดไป
ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น
อันนี้น่าสนใจอันเนี้ยน่าสนใจ
นะแต่ว่าต้องนะต้องหยิบแก๊งมาแบบคนเท่าแล้วมาเจอกันนะได้ลุ้นเลยผมบอกให้
นะแมตช์พิเศษ
สุ่มเลยไหมล่ะ
เอาเป็นว่าเอางี้ดีกว่าว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าผมจริงหรือผมไม่
โอ้ยเพื่อน
อะไรนะ
ไม่เจ๋งก็เฮียแล้วรับไม่หยุดเลยไอ้สัตว์
นะแมตช์นะ
รับทุกเจ้าแล้วมึงรับทุกขาเลยนะ
หนึ่งหนึ่งมึงยาวใช่ไหมอ่ะมึงจะเอาใครพูดมาเลยปิโตอ่ะโอเคแป๊บหนึ่ง
เย็ดโดเอเลี่ยน
มึงจะเอากี่เหรียญมึงจะเอากี่เหรียญเอเลี่ยน
สี่สิบสี่สิบไปเลยสี่สิบไปเลยสี่สิบไปเลย
เดี๋ยวมันห้า
ห้าสิบห้าสิบไปเลยห้าสิบห้าสิบ
ไม่ห้าสิบน้อยเกินร้อยสิบร้อยไปร้อยไป
ไม่ใช่
ได้จบนี้ก่อนไง
ร้อยเลยร้อยเลย
เฮ้ยนายกนายกฉีดเข็มหน่อย
เอเลี่ยนมันชก
ฉีดเข็มพอหน่อย
ไม่ได้ไอปิโต
ฉีดเข็มพอเลย
ไม่เดี๋ยวต้องลองเชิงก่อนพี่
เอาไม่ห้า
โอเคเรียบร้อย
ต้องลองเชิงก่อน
ที่กับที่กับที่
เอางี้
ร้อยห้าแม่งเลย
ชนะอยู่ต่อถ้าแพ้หนูจะแกล้งไป
ได้
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเอ้ยไล่ตัวดีเลยอย่างนี้แหละออกเลยวะ
เพราะผมรู้ว่าผมจะชนะ
เหี้ยมันเปรี้ยวมันเปรี้ยวไงมันเปรี้ยว
เอเลี่ยนห้าสิบเหรียญใส่ไป
ไม่ได้ห้าสิบไม่ได้ต้องทีละห้าดีกว่า
ห้าสิบเหรียญถ้ามึงแพ้มึงอยู่กับกู
ใครเห็นพื้น
ไม่ไม่ทีละห้าเหรียญ
ไม่ห้าสิบไปเลย ถ้าแพ้แม่มึงไล่ออกมึงอยู่กับกูมาหาส้นตีนให้กูแค่นั้นน่ะ
เออ
พี่มีส้นตีนแน่อย่าเลย
เตรียมจรวด
ไม่มีเอาไม่มีส้นตีนเหรอ
ห้าสี่
สิบกับแม่อย่างเดียว
สามสองยิง
ตายดอกแรกขี้เหมือนเดิม
ใส่
ดูทรงรับมาแล้วจ้า
มับ
บับ
ถีบขาไปหนึ่งทีมับ
โอ้ยยังอยู่ยังอยู่อ้าวหายไปแล้ว
เอาแล้ว
มันสนับเยอะไปพี่มันต้องใช้ไม้ใครไม้ออกมาแล้วคนเลยเนี่ย
คนแม่งเยอะนะ
ใช่คนน้อยอ่ะต้องเอาไม้ออกมาเล่นไม้กับปาก
อยู่เลยไปหลามไม่โดนแล้วติ๊บ
มับ
มาเชเต้ฟัน
มับ
ฟันโดนเพื่อนหรือเปล่า
มับสวนดิสวนดิ
ไม่ได้แล้ว
สวนไม่ได้
หล่นแล้วหล่นแล้วหล่นแล้ว
สับเรียบร้อย
เรียบร้อยอีกหมัดเดียว เอ้า
เอ้า
เอา
ไอ้เหี้ยโคตรดวงเลยแต่ช็อตเนี้ยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยช็อตนี้ดวงจริงไอ้เหี้ยตัวสลับสองตัวนี้มันทำอะไรมันวะนะ
เดียว
ชนะว่ะ
ไอ้เหี้ยช็อตนี้แม่งดวงจริงเห็นขวามือตรงนี้ป่ะ
สนับต่อยเสร็จปุ๊บแล้วบาดคออีกตัวหนึ่ง
ไอ้ไอ้สนับอะต่อยเพื่อน
ต่อยเพื่อนเสร็จ
โอ้
ไอ้นั่นบาดคออีกตัวหนึ่งโอ้จริง
มาเชียร์มาเชียร์มาเชียร์มันตัดเลือดโหด
บัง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 เต้น
ใช่เหรอเหี้ยบังเหรอ
เออบังบัง
ป๊าป๊ามาแล้วพี่โก้พี่โก้ป๊าป๊ามาแล้ว
คุณตาเลยคุณตายังไม่ไหวเลย
เหมือนชนะเนาะ
แต่คุณตาบอกว่าคุณตา
ตาเดียวตาเดียวเหมือนชนะไปแล้วจริงนะเหมือนชนะแล้วจริงเนาะ
ป๊าป๊า
ชอบว่ะสุดยอด
ใครเรียกไว้ปัด
อุ้ยอุ้ยป๊าป๊าเยอะ
ไม่มีลูก
ไม่อยากได้ลูกอ่ะป๊าป๊าเกียร์
ให้คนจับให้คนจับ
อุ้ยป๊าป๊าเกียร์พกอาวุธแล้ว
ใช่
เท่านั้น
กูบอกได้
ครับเท่านั้น
ต้องเสียค่าปรับนะ
โจ๊กหมู
จมู
โจ๊กหมูปล้นคนในสภาตอนวอนะ
ต้องเสียค่าปรับนะ
เดี๋ยวรบกวนจ่ายค่าปรับห้าหมื่นด้วย
เอามันออกแกงแล้ว
เท่าไหร่นะ
จ่ายค่าปรับห้าหมื่นด้วย
แล้วตอนโต๊ะปิดโต๊ะปิดโต๊ะปิดแล้วค่อยว่ากันตอนโต๊ะปิดพอดี
ฮัลโหลครับ
คนใช่ไหม
ฮัลโหลครับบายฮัลโหลครับ
นายก ป๊าป๊า
โจ๊กหมูปล้นคนในสภาตอนวอสลบ
ฮะ
ค่าปรับห้าหมื่นครับ
โอ้โห
ตอนโต๊ะปิดได้ไหมครับโต๊ะปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวโต๊ะปิดเคลียร์ทีเดียวได้ไหมครับ
อ่าอันนี้ต้องจ่ายก่อนนะ
ครับ
ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวโต๊ะ
อันนี้สี่แปดแปดครับผม
อันนี้จ่ายก่อน
โอ้ยเหี้ย
ไม่ช่วยภาระเพิ่มให้กูด้วย เบอร์อะไรนะครับเบอร์อะไรนะครับเบอร์อะไรนะ
ไม่ได้ละไม่ได้
สี่แปดแปดครับ
ช่วยโจ๊กด้วยช่วยโจ๊ก
แบบไม่โหลดอะกูกลัวตกแบบมากเลยตอนเนี้ย
แพง ด้วย
ขอบคุณมากสำหรับที่ปลุกกูมาเตรียมอาวุธให้มึง
หมอ
แล้วก็ไปปล้นเขาให้โดนปรับอีกห้าหมื่นขอบคุณมาก
อืมดี
ไอสัตว์เอามาตัดเงินแก๊งกูแท้ๆไอเฮียโจ๊ก
ก็คิดว่าตีโมเป็นแต่รอบนึงมันยาก
ตีหัวมึงดิไอสัตว์
ได้สนับแล้วดื้อ
นายกนายกฉีดไอ้โจ๊กหน่อย
ปัญหาคือกินเฮียอยู่ปล้นเขาคุ้มที่ไหนมึงได้ของเฮียจากพวกเฮียเนี่ย
ไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้ว
พี่หลงพกหมื่นหนึ่งแล้วก็ของเต็มเลยพี่หลงอ่ะ
แต่เสียห้าหมื่น
อืม
ไม่ใช่ปล้นคุ้มหรอก
ถ้าเกิดว่ามึงแม่นพอเดี๋ยวมึงก็ได้คืน
ครับ
เฮ้ย
นี่ตอนนี้ถ้าว่าผมแทงอะไรไปเท่าไหร่นะ
ลงไหลสาม
ลงไหลสาม
อ่าฮะ
โรเลียสอง
แม่งขึ้นราคาได้ไวเฮีย
พี่ศิลาเขาพูดเล่นเขาไม่เอาจริงหรอก
เอาไปแล้ว
เขาเอาไปได้เฮียกูจ่ายไปได้ส้นตีน
โอ้เขาเตรียมกับผมว่าพูดเล่นแล้วจ่ายจริงทำไมอ่ะ
เขาบอกให้จ่ายจริงไอ้ห่าเตรียมว่าเฮียแล้ว
ไม่ใช่ไอ้โจ๊กมันบอกว่าเดี๋ยวให้โอนให้มันด้วย
โอ้โหไอ้สัตว์โจ๊ก
ก็บอกว่าก็บอกว่าเตรียมกันเตรียมกัน
นี่มึงผ่านเงินแก๊งเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว จ่ายไปแล้วเอาคืนดิ
เดี๋ยวเอาคืนให้แป๊บนึง
สุดตีน
ทองกว่า
มึงเนี่ยแล้วมึงคิดอะไรอยู่เนี่ยปล้นเนี่ยวิ่ง
ไม่เขาเขาหาผมเขาเอาเงินผมมาหมดตัวเลย
จ้ะ
โอ้โห
ทำไมฉันเริ่มหมันเนาะ
พกเท่าไหร่โจ๊ก
ไอโน
เมื่อกี้มีอยู่เมื่อกี้มีอยู่ประมาณเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยทำไมพวกกูเสียห้าหมื่นวะ
โอเคเดี๋ยวรอ
บอกว่าเตรียมการเตรียมการเดี๋ยวเขาให้คืนแต่เราให้จริงทำไมอ่ะ
ก็เขาบังคับอ่ะ
เขาบังคับ
ไอ้เฉิน
ครับ
กูจะบอกให้ว่าตะเกียเตรียมจริงไอ้โจ๊กมันบอกให้โอนให้มัน
โอ้โห
ไอ้ไอ้โจมันอาจจะเอาเงินมันหลอกเงิน
โอ้โหไอ้โจ๊กเจ๊ด้วยกันปะเนี่ย
มึงเอา
นี่ไงคุณชาชักเลย
ไอพี่พี่ตื่นมาตีให้โจ๊กกี่โมงอ่ะ
อ๋ออย่าบังหน้าเปล่าอย่าบังอย่าบังอย่าบังผมกระด้งได้เปล่าลงไป
ไอ้เฉินเลขอะไร
ครับเฉินเลข
ลงไปหน่อยลงไปหน่อย
สี่ห้าเจ็ดครับ
เดี๋ยวนะวันหลังอย่าปล้นอีกนะมันไม่มีกฎแต่ก็อย่าปล้นอย่างนี้นะ
อ๋อไม่ได้ตั้งใจอะครับพอดีเมื่อกี้มันมันจะมันจะล่วงแล้วอะหิวข้าวก็เลยวิ่งไป
โถ
ว่าเขามีปิดตัวเปล่า
นะจกข้าวแดก
สลับมาปุ๊บเรื่องมาเลยนะไอ้สัตว์ไม่อยากจะคิดนะถ้าปลาฉลามมามึงจะเป็นแบบไหนเนี่ย
โอเคนะ
ไม่โอเคไม่โอเคครับหายไปห้าพันหายไปห้าพันครับ
หายไปห้าพัน
ค่าน้ำเหรอครับแทงบอลเหรอ
ใช่ใช่อร่อยดี
แม่งมีค่าน้ำด้วยเฮีย
ค่าน้ำด้วย
อร่อยดีด้วย
โอ้โหค่าน้ำสิบเปอร์เซ็นต์พอดีเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
วิ่งเร็วไหมถามให้หน่อยเกียดวิ่งเอ้าหลุดออกไปอีกแล้วเอ้าตายมันตาย
พี่เกียร์ลงไปหน่อยพี่เกียร์ลงไปหน่อยพี่เกียร์ลงซ้ายหน่อยเราก็ขยับไปข้างหน้าหน่อยดิมันซื้อมือจัง
มุมนี้เดี๋ยวมุมนี้แม่ง
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอไปก่อนรอไปก่อน
ตรงนี้ดีกว่าเยอะเลย
ตอนนี้คงไม่ได้หรอกหน่วงเหมือนเดิม
ค่อยโล่งหน่อย
คงไม่เสร็จอะ
ล็อกด้วย
โอเคยังอยู่ครบใช่ไหมคนไทยยังอยู่ครบใช่ไหมโอเค
อยู่ครบครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนิร์ดน้องชายมาแล้วเหรอ
ไอ้เนิร์ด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 มานี่เนิร์ดมานี่
ฉลามกี่คนวะเนี่ย
เออมาแล้วน่ะกดลงมาแล้วคนนึงอ่ะ
เรียบร้อยใส
ห้าสองหนึ่ง
ร้อยผลแล้วจบแล้ว
สองในสามนะครับพี่พี่เจษหรือว่าสามในห้า
สามในห้าไม่ใครถึงห้าก่อนเลยครับเขาเรียกว่าใครถึงห้าเลยครับ
อ๋อ
คือใครถึงห้าได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวคืนนี้ผมอยู่แค่เที่ยงคืนนะเดี๋ยวไปละ
ทำไมหาเมีย
ก็พรุ่งนี้พี่ซื้อไง
เริ่มไหวจังหรือเราเข้ามาช้าวะ
ไม่นะ
ฮะ
ไปช่วยอุ้มแยกฝั่งฝั่งได้ไหมไปช่วยอุ้มโนโตเลียสไปอีกฝั่งหนึ่งได้
คนเรามันจะมีน้ำใจอ่ะมันทำเลยเว้ย
เอานึกว่าแบบมันเป็น
<laughs> นะปรับเลยไปช่วยเหลือแก๊งอะช่วยเหลือปรับเลยเดี๋ยวผมถ่ายรูปไปก่อนเอาเดี๋ยวรออุ้มก่อนรออุ้มก่อนรออุ้มก่อน นะครับนี่ผมเจอครับช่วยเหลือครับให้การช่วยเหลือผมถ่ายรูปไปแล้วนะช่วยเหลือครับถ่ายรูปไปแล้ว
กูถามนะ
ไม่น้าบอกปรับอย่าคุยกับน้าดิน้าบอกปรับถ่ายรูปไปก่อนถ่ายรูปไปเอออุ้มก่อนอุ้มอุ้มอีกอุ้มศพ นะผมมาฟ้องครับมีแก๊งในสภาให้การช่วยเหลือครับถ่ายรูปไปแล้วเมื่อกี้
น้าเขาบอกคนจะมีน้ำใจอ่ะไม่ต้องถามหรอกเขาบอกเนี่ย
ไม่
มีน้ำใจไม่เท่าไหร่
มันมีกฎด้วย
น้ำใจ
ใช่มันมีน้ำใจแต่มันมีกฎ
ใช่ครับแต่มันมีกฎมันมีน้ำใจแต่มันมีกฎเราอย่าลืม
ใช่ไม่ได้กฎไม่ได้กฎสภาด้วยกฎขี่ด้วยอย่างเงี้ย
หมื่นหนึ่ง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 ไม่สภาหมื่นหนึ่ง
ยังไง
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งซื้อรูปซื้อรูปไปหมื่น
เออซื้อรูปไปหมื่นหนึ่งไป
ห้าสามห้าสาม
ตะกี้มันโดนกูไปห้าพันเอามันคืนหมื่นหนึ่งไปให้มันไป
ห้าสามห้าสามห้าสามปรับเบอร์ห้าสามหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
โอ้ให้ไปเดี๋ยวก็หมดแล้วเดี๋ยวก็แพ้แล้วแพ้พนันแล้วเดี๋ยวอ่ะ
เออเดี๋ยวมันก็โดนแดกแล้ว
เออหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งซื้อรูปถือว่าช่วยช่วยช่วยพนันปะเร็วๆปะหมื่นหนึ่งซื้อรูปไป
ฮิวออฮิวอ
ห้าสามห้าสามห้าสาม ไม่ไม่ไม่อยู่อยู่เอามา เอามาห้าสาม
ไม่พี่
มามา
นะมันข่มขู่นะ
ไม่ได้ข่มขู่ซื้อรูปจะเอาไว้เดี๋ยวให้ส่งรูปมาสภาโดนปรับแพงกว่าเดิมด้วย
ข่มขู่เมื่อกี้กูอนุญาตถามน้าแล้ว
นายไม่พูดคำว่าอนุญาตเลยนายว่าคนมีน้ำใจ คำไหนที่พูดอนุญาต
ก็กูเป็นคนมีน้ำใจอ่ะ
อ่ะเอารูป
แต่มึงแรงน้ำใจไม่พอ
ไม่ได้มันมีกฎกฎคือกฎ
แรงน้ำใจไม่พอยังช่วย
ไม่ แต่ว่ามันมีกฎไงแม่จะมีกฎหมายไว้ทำไมถูกไหม
อันนี้เขาวอกันอยู่คนมีน้ำใจอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่ากฎขี่เว้ย
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งอ่ะห้าพันวะห้าพัน
เออห้าห้าพันเองไป
เออห้าพันห้าสามห้าสามห้าพันวะ ห้าพันร้อยจริงร้อยร้อยเงินมากเลยกูโดนดับก็ไปทีห้าสามห้าสามห้าพันไปห้าพัน
เธอพนันไฟไหนอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวกูท้าวอแม่งด้วยเดี๋ยวมึงเจอกู
ไปดูบ้านแม่หนูไหมอ่ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวเฮ้ยโต้
เฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องชายโอ้โหเยโดผมมาแล้วเว้ยวันนี้ ดีแต่ท้าวอเลยมัน
อันนี้อันนี้เราทำอะไรครับอ๋อ
เอ่อวันนี้นี่ NTR เจอกับ แอล แอล ครับเขาท้าวอไอ้นี่กัน
ดีครับดีครับ
ถ้า NTR ชนะเอ้ยไม่ใช่ถ้าต่อให้แพ้ชนะยังไงมันก็ลงไหลกับเปรมชัยก็ย้ายอยู่ดี
ย้ายไปไหนฮะ
ย้ายไป NTR
แม่นี่คือคลิปคนที่ห้าของหนูค่ะ
ของเราของเราคือของเราคือแมตช์พิเศษ
คืออะไร
เราจะท้า
ส่วนแบบพิเศษเขาบอกให้ทุกคนท้ากันได้หมดเลยใครอยากท้าใคร auto accept
ไม่ไม่ผ่าน
หนูว่าเขาน่าจะ
เดี๋ยวเราท้า
แต่แต่แต่คนเท่ากันใช่ไหมครับ
คนเท่าครับคนเท่าคนเท่า
โอเคครับ
หนูเลิกเลิกคุยกับ
เหรียญเพื่อ auto accept บังคับบังคับบังคับรับอะ
ถ้าคน
โสดครับผมจะทำให้ทั้งลูก
ครับ
โอ้ยใจเย็นนะ
ร้อยเรียบร้อย
เมื่อกี้ใครร้องผม
เฮียลุกขึ้นมาโดนทีบต่อย
กี้ดึงขาเกงนะ
ไม่น่าเหลือ
รอบรอบสองยังไงนะ นึกว่าแบบยัง
เยอะกว่าบอก
เอาอะไรไปสู้
ช่วยอะไรอุ้ย
ปาดกันเองซะแล้ว
ตอนแรกผมว่ามีปัญหา
มันอยู่ที่จังหวะแล้วบุกเลย
เรียบร้อย
กูว่านะมึงเตรียมตัวเถอะ
เรียบร้อย
อ่ากูรู้เลยว่ามึงจะทำอะไร
มีเอ้ยมีคนแทงยับเลย
ทำอะไรยืนชิดก่อนเลยนี่ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับสกอร์
สามหนึ่ง
จบยังอ่ะ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
สามหนึ่งนี่คือ แอล แอล นำสามหนึ่งถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
โอเคสาวเต่างอยคงไม่บิดกันเนาะ
เขาเสียว่าแก๊งไปเยอะ
ได้จะเอาเสียไม่จ่ายไม่เอานะ
กูจะบอกให้นะไอ้เฉิน
ครับ
รถอยู่หลังตู้คอนเทนเนอร์รถมันอะ
หลังคอนเทนเนอร์ฝั่งไหนครับ
ข้างหลังเนี่ยบินได้ด้วย
โอ้โหเฮี้ยสุดๆพูดอย่างนี้กูไม่ได้ตังค์แล้วล่ะถ้าน้าพูดอย่างนี้ผมไม่ได้เฉิดชัว
พูดเล่นพูดเล่นไม่มีรถ
นะครับมันบิดแน่ที่คนอื่นมึงบอกอย่าบิดมึงมีปืนไอ้เวรตะไลคนไอ้สารยำไอ้เลวมนุษย์
นะคิดดีๆนะ
เอเลี่ยนมึงเตรียมตัวเลยนะ
ได้ครับนะผมพร้อม
เดี๋ยวจบแมตช์นี้มึงต่อเลย
ได้ครับผมพร้อมตลอด
ผมบอกเลยนะว่าผม
รอบรอบละห้าเหรียญครับพี่
ห้าสิบเหรียญ
ไม่เพราะฝั่งเขาไม่ฝั่งเขาพนันผมต่อได้ด้วยไงถ้าผมพนันสูงอ่ะ
หมายความว่าไงวะไม่ใช่มึงก็เอาสักยี่สิบก็ได้
ไม่หมายถึงผมเล่นหลายรอบนะผมเล่นไม่ผมเล่นหลายรอบ
อ้าวแล้วไอ้แก๊งมึงมีขึ้นไปกี่คนละสิบสองป่ะ
ใช่ผมอ่ะผมไม่ผมผมเดิมพัน
ตอนนี้เท่าไหร่นะตอนนี้
ไม่ผมเสียไปด้วยไง
สามหนึ่งใช่ป่ะ
สามหนึ่ง แอล แอล
รู้สึกว่าตอนนี้ผมง่วงนอนผมจะไปนอนแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าง่วงก็จ่ายก่อนครึ่งนึงแล้วก็ไปนอนได้เลยแต่ถ้าเกิดใส่กระโปรงผมก็โอเคนะเอาปะเงินผมไม่เอาได้นะใส่กระโปรง
โอ้เอจีใส่กระโปรง
มีลูกอย่างเอเลี่ยน
อ่ะดิใส่กระโปรงดิผมยอมนะเออสภาแบบว่าไม่อยากจ่ายผมแสนหนึ่งเลย
ก็เหมือนแฮมเพิร์ดที่รั่วออกมา
ใครบอกไม่จ่าย
เอาโอเคก็จ่ายก็จ่ายก็ไม่ว่ากัน
ไม่จ่ายไม่หนี
พี่เฉิน
เฮ้ยไม่ได้
พี่เฉิน
ไม่ได้ด้วยต้องว่าไม่ได้ด้วย
พี่เฉินพี่เฉิน
ครับ
ถ้าเหมือนผมพนันเขาห้าสิบเหรียญอ่ะฝั่งเขาก็พนันห้าสิบเหรียญได้เหมือนกันฝั่งผมเขาเลือกใครก็ได้
มึงคิวออยยังเนี่ย
ว่าไงวะคือถ้าสมมติว่าเองพนันห้าเหรียญปุ๊บเขาทิมกลับมาคือทิมใครก็ได้ฝั่งเองก็ได้
ใช่ก็เหมือนถ้าผมชนะเขาแล้วเขาชนะฝั่งผมก็ไม่ได้อะไรเลย
อ๋อเออแล้วผู้หญิงครึ่งแก๊งว่ะ
ถ้าเหมือนเขาเดิมพันยายีผมก็เหมือนแพ้เลย
มันคงไม่กล้าท้าผู้หญิงหรอกจะบ้ามัน
ไม่ไม่
โอ้โหมึงไม่รู้จักแก๊งมันซะละ
จริงเหรอมันท้าผู้หญิงด้วยเหรอ
มึงก็รู้จักเพื่อนมึงดีไอ้หลงอ่ะ
ไม่ถ้ามันตีอ่ะพอเข้าใจแต่มันไม่น่าจะท้าผู้หญิงมั้งครับ
ไม่ได้ตีอย่างเดียวเลยไอ้หลงอ่ะ
อ๋อ
เรียบร้อยบาเชเต้
โหหลุดมาคนนึงเฮ้ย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 
ไม่รอด
ชมพูต่อยยับเลย
เรียบร้อยโดนเพื่อน
ชมพู
เสลียงบองเมื่อกี้เรียกว่าเสลียงบองเขาเรียกว่าช็อตเสลียงบอง
ปล่อยปล่อยเพื่อน สวย
ไม่ไหว
เฮ้ยให้ไวว่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้
เรียบร้อย
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
สามสองป่ะ
สี่สอง
สี่
ดูไงสาม
หนึ่งไม่ใช่เหรอวะ
สี่หนึ่งเออ
อ๋อสี่หนึ่ง
มึงดูอันเดียวของกูปะเนี่ย
เฮ้ย
เหลือว่ะ
เนี่ยสามสองสกอร์อ่ะ
ผมเป็นกุ้งเลยกูว่าหนักสุดคือค่าหมอวันนี้แหละกูพูดตรงๆนะ
สิบห้า
หมอรวยวันเนี้ย
เออว่ะค่าหมออีกเนาะเหมือน
วันนี้ไม่รู้หมอจะเอาไงก็ขอบคุณเฉินเท่าหนานที่บริจาคค่าหมอมานะ
ฮะเฉินเหรอ
นี่ไงก็ไอ้โบ๊ทมันบอกว่าเฉินเท่าหนานบริจาคค่าหมอมา
พี่จะใจดีเกินไปทุกอย่างไม่ได้นะเว้ย
ไม่ใช่ไอ้สัตว์กูไม่ได้พูด
อ๋อใช่เหรอ
มันพูดเองเออเองมันคนเดียว
เฮ้ยขอให้เจริญเจริญ
คิดถึงตอนเราฟาร์มบ้างดิ
แล้วถ้าสิบห้าแพ้อ่ะโอ้โหกูว่าแบบ
ไม่งั้นเดี๋ยวไหนๆก็เชิญไปพูดสนับสนุนค่าหมอแล้วต่อยต่อไปเลยเดี๋ยวว่านะ
เออมึงคือถ้าสิบห้าแพ้นี่คือแบบ
ทำไมกูรู้สึกเหมือนมีไอ้ไอ้เจี๊ยบมายืนอยู่ข้างหลัง
ใสๆว่ะดูแล้วไม่คิดหนักไม่คิดหนักผมเชื่อว่ายังไงก็ชนะ แอล แอล ชนะอยู่แล้วมันต้องต้องเคลียร์กับอย่าง แอล แอล มันชอบตีกันเองไหม
มีใครต่อยต่อไหม
อะไรนะ
ผู้สนับสนุนค่าหมอวันนี้
ใช่เหรอ
มีถ้าผมได้สองแสนอ่ะ
หัวดำเหรอ
เอ็น พี ซี ข้างหลังนั่นน่ะ
อาแรปไง
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย แอล แอล ต้องไปแล้ว
ถึงห้าเลยอะไรนอน
ไอ้เต่าไม่ต้องเนียนเลยเต่า
นอนไปเลย
มึงไม่ดูเหรอไอ้เต่า
หนูว่าหนูอาจจะไม่
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะเฮียมันอยู่สภาพ
ไม่คิดถึงพ่อมาชี้ใหญ่เลย
คนบนฟ้าคนบนฟ้า
พี่อาจูเป็นคน
มันอยู่ท่านี้ได้ไม่นานหรอก
เรียบร้อยชมพูทีเดียวสลบ
แม่โดนฟาดแบบเละเลย
พูดภาษาเนี่ยไม่รู้
ร้อย
โบ
จบ
โบโอ้โห
ทำอะไร
เสียงแม่โคตรสะใจนะฟราชเข้าไปทีเดียว
ผมวนหายไม่ยอม
นี่ไงนี่ไงหายโอ้โห
ว่า
โอ้โหเอลเหลือเยอะมาก
อ๋อเหลือตั้งเยอะ
ไอ้โจ๊กถ้าเป็นมึงยังไงวะถ้าเป็นมึงลงไปนี่ยังไงวะ
พี่เฉินไอ้เต่าอ่านหนังสือ
มันไม่ได้หายใจหรอกมันไม่ได้หายใจหรอก
โอ้โหขนาดเลยเหรอวะ
เฉินไอ้เต่าอ่านหนังสือ
ตีมึงจนไม่ได้หายใจเลยเหรอ
แต่ถ้าเอาปากฉลาม
อ่ะเนิร์ดยังไง
หมอแม่งยิ้ม
เนิร์ดได้เดี๋ยวนี้ไปทำกับกูแบบนี้ใช่ไหมได้โอเคได้ได้ไอ้เนิร์ดมึงจำไว้นะมึงทำกับกูแบบนี้นะได้ได้
โอ้
ไม่เอาใช้ไม่เป็น
อันนี้อันนี้อันนี้
ยังไงไปดิพรุ่งนี้เจอกันน้องชายมาเจอกันหน่อย
ใช่ไหมของว่าน
ชี้ชี้อะไรชี้อะไร
มึงเชียอะไรมึงเชียอะไรมึงเชียอะไร ก็ตีนปะก็ตีนปะ
คนประเภทนี้มีมีมีทางเดียว
โจ๊ก
ว่าไง
มึงมาเคลียร์ไงเนิร์ดกูหน่อยดิแม่งไม่ยอมไปพรุ่งนี้เว้ยไม่ยอมมาพรุ่งนี้
มันวิ่งเลย
มันไม่มาหรอกผมรู้นิสัยมันดี
ไอ้เนิร์ดมาดิ
สี่สองแล้ว
มันมาไม่ได้
นี่มาด้วย
เอาถูกไอ้คนที่ไปโรงเรียนไม่ทันเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โหโคตรเหงาเลย
เนิร์ดน่าเสียดายว่ะเนิร์ด
เหงาจัดเลยอะ
เอ้ย
เข้าทางเลยดิ
มึงไม่มาหรอกไอ้เนิร์ดไอ้ควายมากูจะไม่รู้จักมึง
ได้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 